ลีกิ้งลีกิ้ง
ล้มแล้วเนี่ย
เออลีกิ้ง
มาหาบ่มาทางนู้นไปเลยล้มมา
<laughs> ซัดเด็ดบ่ บ่ทันบ่ทันผมเก็บอยู่พี่เว้ย ช็อตเด็ดเลย หมื่น หมื่นพลาดอ่ะ
มือแล้วมันเปียกเนาะ มันบอก ที่นี่เขา ตรงนี้นะ ตรงนี้ ทำตรงนั้นมันไป รถสนด
โอ้ยดึงบ่มาละ
ถึงไม่ต้องไปฮะ
ซ้ำกับเคาะเคาะ ซ้ำกับเคาะเคาะเคาะนั่น
เคลียร์ทางดีๆ โอ้ยาง นี่ยางจัง ทางใดน้อทั้งกกอะ อวยบ่ อ๋อ หลักเพิ่นพุ่นบ่ หลากขึ้นโน่นบ่
ดึงลงไปบ่
เอาห่างมาพี่มันน่ะดึง มาพี่มาทางห่างพี่
อันนี้ใครจมกันก็นะบ่ต้องเอาถนนนะเขย
บ่
เชือกมาเชือกมา
เชือกมา
แกบ่
เชือกมาตุ้มเข้าไปเลยตุ้มมันจะบ่ต้องมาจับ
เอาเสียกดึงใส่กันไว้เหรอ
บ่ต้องแก้เลย มันไปไหนเลยหรอก
เอา
ได้บ่
ได้เอาติดเอา
ผมบ่ว่า
เถิง
เอา
มันออกบ่ได้แล้วส้น
บ่ได้
มันต้องปลดออกคือ
แก
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาดึงมาดึงขาดคนงานอยู่นี่ครับ
อ๋อเอาละเอาละ
มัดปลายมันจุ่มเข้ากันส้น
โอ้ผม
เอา
มาเชือกมาแล้ว มาครับขาดคนดึงอยู่พอดีแหละ อ๋อ
งบครับ
มันแตกเกินแล้วมันสิออกหูออกปองบ่ได้
เอาเสียใจ สอนก็ต้องลุมเนี่ย ก็ลุมไหมลุมไหม
เห็นบ่บ่ลงจริงนะ
พยานมัน
ก็แต่มาทางพี่แล้วก็ ดึงขึ้นมาเนี่ยเออดึงขึ้นมาเนี่ย
เอ๊ะ
นั้นก็
บอกเอาเสือกดึงมันนี่แหละต้น
เออนั่นละ
เออแม่นแม่นแม่นดึงปลายมาหันมานี่
แต่ปลายมันลากขึ้นมาพี่ว่าจะ
แม่นโอ้ยปลายมันต้น
ไม่มาขัน
ให้มันโหดขึ้นได้
เออปลายเอาเสือก
ไปพี่บอก
เออแม่นบ่ต้องเอาไปพุ่นละ บอกมันใหญ่กว่ากันอยู่
เจ้านะ
เอาไม้ออกต้องเส ดันกับไม้นะ
ไม่มาขัน
เคลียร์ทางเคลียร์ทางดี
ไม่เป็นเอามาขัน มาไม่เป็นเอามาด้วยหรือ
ไม่สนอได้มีผู้นี้ฮะ
ดึงมาได้เนี่ยมันแห้งเนาะ
นี่บอกเอา
เอาจะดึงออกสิ
ฮะ
ดึงพ้นเขาจะดึงออกสิ
ๆอืม
มาดีๆ
สอดขัดรถ
เฮ็ดดีๆก็ต้องดี
เด้มาผู้หนึงอ่ะมาแม่มาแม่เอาจอดรถก่อนจะเข้า
มามา
มาจอดรถก่อน ขาดคนงานอยู่
เบื่อไส้เบื่อเหนือแล้วกดมึงอ่ะ
กูว่ามึงแล้วผู้นึงอะตี